รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สีมงคลเลย นี่ใส่สีเหลืองนี่หว่า
เฮ้ยนี่มันสีมูลวัฒนาน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เย้ยสีกระชอกโอ้ยช่วยยอครับพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เอ้
นี่ดีกว่า
ย
นี่สีชัยมงคล
เอาชัยมงคลนะ
อืม
สีส้มสีส้ม
ส้มสีส้มซะหน่อย
อ๋อแต่มึงวันเดียวกูจริงเหรอไอ้ทหารนะเพราะว่ามึงอำเภอไอ้นี่เหรอ
ไม่ก็เออไอเชี่ยทำไมเออทำไมมันแคนเซิลแบบจริงวะใช่ใช่ใช่กูวันที่11นะ11 เมษา
อ๋อเหรอ
ใช่ปะ
ไม่รู้ไม่รู้แต่ของกูอะไม่ได้ไปหา
อ้าวเหรอ
เออ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะน่าจะใช่นะกูจำไม่ได้
มารอลุ้นกันเลยว่าเขาจะเป็นนะฮะแต่มึงไม่เป็นอยู่แล้วแต่กูเนี่ย
เลย กูขอสาธุ สาธุ
<laughs> ให้ไม่ให้เพื่อนเป็นเออแต่งั้นเลย
ไม่ให้เป็นไม่ให้เพื่อนเป็นใช่แล้ว
เพื่อนเสียเวลาสองปีทำงานเลยนะไม่ได้นะอย่างนั้นอ่ะ
กูคนดีเลย เออจะเราต้องให้เพื่อนเรานั่นนะ
อืม
สักพักก็โดนใบแดงกูก็แย่
ยาย อย่าอย่างนั้นอย่าอย่างนั้น
ใช่ เพื่อนผมไม่ได้ใบแดงอยู่แล้ว
คืออะไรอ่ะ
นี่อะไรวะ
หมุนหมุนเหรอ
อีซี่ น่าจะหมุนหมุนปะ
น่าจะใช่ แล้วเล่นยังไง
ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ หลังจากไปเล่น For Honor นานเกมอื่นก็ไม่ได้แตะเลย
เนี่ย โอ้ยต้องมีฟอร์เนอร์มาเนี่ย
เอาวะล่ะ
ได้หมดผมได้ทุกเกมแต่ผมยังไม่โหลด
<laughs> โหลดไปเลยฮะ
ได้เลยสักเดี๋ยวมาเล่นด้วยกัน
แต่บอกเลยแม่งมีแต่ตัวปีศาจเท่านั้นเลยแม่งเล่นอะไรก็ไม่รู้เก่งเหลือเกิน
เยอะอยากเล่นว่ะ ไม่เล่นนาน
ขนาดแบบ
ชอบ
ขนาดกูเล่นมาทุกอันน่ะแม่งยังไม่รอดเลยจริงโคตรยาก
เชี่ย มีพวกโหลดใช่ไหมเฮ้ยเหี้ยเป็นไงเนี่ย
คือถ้าหนึ่งหนึ่งอ่ะถ้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยโอกาสจะชนะแม่งน้อยมากถ้าไม่เก่งจริงอะ
หรออ๋อมันต้องหนึ่งหนึ่งใช่ไหม
เออ เออแต่ถ้าสองสองยังพอไหวช่วยยังพอว่าอยู่
ปะวะ
พอไหว
ปะวะ
เล่นกับวุ้งอะสองสองได้อยู่ มันมีเพื่อนช่วยไงเออ
เอ๊ะ อ๋ออย่างนั้นแบบเราไม่ไหวก็เพื่อนมาช่วยทันมาต่อ
เออเพื่อนเพื่อนลุยต่อแต่ถ้าหนึ่งหนึ่งนี่พลาดไม่ได้เลยอย่างเก่ง
เหี้ยขอโลภหน่อยวะขอโลภหน่อยขอโลภหน่อยขอโลภหน่อยแล้วกูโลภไงแล้วกูที่หนึ่งปะเนี่ย
เรียบร้อยโอ้โหอย่างเร็วเพื่อนกูเร็วขนาดนั้นโอ้โห
แล้วกูเร็วจัดไง
โอ้โห พ่อเอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปครับผมไปครับผมไอ้หล่นหล่นชิบหายแล้วเอาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยชนะอย่าเลยชนะ
ไม่นะ ได้ไงกูว่าแล้วกูต้องโดนอย่างนี้โอ้โห
ขอที่หนึ่งกูขอที่หนึ่งกูขอที่หนึ่งไอ้กูที่หนึ่ง
ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปกันอย่าเพิ่งใจเย็น เพื่อนๆรอก่อน
ต้องมากูต้องมา กูต้องมากูต้องมา
โอเคได้อยู่ โอเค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 
แล้วแบบผมรู้ step โอ้ยเยอะผมรู้ step มาเยอะผมรู้ step มาเยอะ
มาแล้ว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 
นี่
ทันใช่ไหมทันเอ้ย
ปี ปี
เอามันมีให้โดดเนาะชิบหายกู
รอด
ยังโอเคได้อยู่
ถึงยัง
ยัง
ติดคน
ใกล้แล้ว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 
ไป
เอ้ยโอเค อย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนก็พอ อย่าโดนอย่าโดนเอา
ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
โอเคไป โอ้ยิ
ก็มาด ก็มาดิ
แม่งตกลงข้างล่างเฉยชิบหาย
โอ้เหี้ย กูมันมีเหวมีเหวด้วยนี่หว่าใช่ปะ
ใช่กูตกหลายรอบมากเลย
ไอ้เหี้ยโอ้ยไก่ไอ้ไก่ไอ้ไก่โอ้ยไก่ชุดเยอะนะแต่ไม่เก่ง
อ๋อตามชื่อชุดเลย
เออเป็นไก่ไง
เอ้ย
ชุดนั้นเป็นไก่ไง ไอ้เหี้ยเอ้ยใส่ชุดก็ผิดไง
มีม้าด้วยอ่ะมีม้าด้วย จระเข้ มีหมาป่า
ไอ้พวกนี้ไม่ได้เก่งเท่าเรา
ครับผม
บอกเลยเจอมาว่าเก่งเท่าเราได้ไงวะ
แต่จริงอ่ะตอนที่จะเล่นโอเวอร์อะกูเสียตัวเองจะเสียตังค์เพราะ skin ได้ไหนแม่ง คือหลัง
โอ้ skin สวยจริง
เออหลังจากที่แบบมันไม่เอาระบบสุ่มมันนะเนาะมันซื้อ skin อย่างเดียวกลายเป็นว่าต้องซื้ออย่างเดียว
เออ เออเท่มันก็สวยมากนะ
เออ
เออมึงเห็นนั้นยังเอ้ยมันได้ซื้อไหมเกนจิอ่ะ เบทพาร์ทอ่ะได้ซื้อป่ะ
ไม่
โหอย่างเท่ไม่ได้ซื้อเหมือนกัน
ไม่เล่นเกนจิไงมันเลยแบบคือเคยเล่นแล้วแบบเออกลัวเพื่อนด่าเพราะมันเล่นยาก
อ๋อ เออมันได้ยากจริง เล่นก็มาสอนได้นะฮะ
โอ้
แต่ขอเป็นผู้หญิงนะครับไม่ใช่ยอกยอก
แต่ว่า เดี๋ยวแต่ได้ Reaper นะแบบกูได้ skin Reaper ฟรีๆ แต่เล่นไม่เป็นเออ
ใช่เหรอ เออริปเปอร์สนุกริปเปอร์ตัวนี้สนุกเลยแล้วเรานะ
มันเหมือนมันเป็นตัวละลายแทงใช่ไหมเขาบอกแบบยิงแทงแรง
ไปดูมันมา เออใช่ไปยิงแทงแรงยิงหลังอะไรเงี้ย ตัวมัน warp ได้ไงเราได้ skill หนีได้สอง skill อ่ะ
อืม
ดูล่ะ ไปตอนเนี้ย
มาแล้วไอ้หนุ่มด่านเดิมเป๊ะ
กูมาเพื่อเอาถ้วยไง
ๆไปสิครับผม
เพื่ออะไรอ่ะ
สองคนที่แพ้พ่ายในก่อนหน้านี้มาแก้ตัวแล้วครับ
อุ้ย แล้วกู0%นาน10 เดือนต้นน้ำ
เดี๋ยวยังตั้งได้อยู่6%แล้วไอ้หนู ไปเลย21%แล้วอย่าขัง
ใช่เหรอ
เนี่ยมันจะมีไอ้พวกชอบ
เชี่ยอะไรเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้แหละได้แหละตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นอย่าไปใกล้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 ขอบ้างขอบ้าง ไปฮะไปฮะ
แล้วเขาเฮ้ยยี่นี่กูหาไม่เองเลย
ตามแสงฮะตามแสงฮะตามแสงฮะตามแสงไปฮะ เอา
อุ้ยเฮีย ชิบหาย
ไปนู่นแล้วฮะไปเลยฮะไปเลยฮะไปเลยฮะ60แล้วครับ60แล้วครับ60แล้วครับ70ครับ 70 80แล้วครับ
ติดแล้วเหรอ เฮ้ยไปคุยไปติดแล้วเหรอ
90
ติดไปเลย
เรียบร้อย ผ่านจ้า
เฮ้ยคุยไปเลยชิบหายชิบหายชิบหาย
<laughs> รีบไปรีบไปรีบไป ได้อยู่ได้อยู่อู้สามคนเอง
อุ้ยเฮีย
สบายผ่านผ่านเชื่อ นี่ไงบินไปบินเออเรียบร้อย ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยเฮียต้องได้แล้ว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 
เข้าไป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 90เรียบร้อยจ้า ผ่าน
ก็มาดิ แต่คือแบบเกมมันยากหรือกูเก่งวะ
<laughs>
ดูไอ้เคดิไอ้เคมัน0%อยู่เลยไอ้เคอะ
แม่งโดนแย่งอ่ะแม่งชอบมีพวกแบบปิดประตูไม่ให้คนอื่นเข้าแม่งโคตรแย่ เนี่ยดูมันปิดประตูได้นั่นอ่ะมันกดตรงไอ้ปุ่มตรงนั้นไงเดินไปกดปุ่ม
เอาเหรอ
เออนี่ไงเนี่ย
ไอ้ที่ไม่เคยไปถ่ายไม่เคยไปกดเลย นึกว่ากดไม่ได้เลยให้คนอื่นกดให้
<laughs> กดปุ๊บมันจะปิดประตูหรือเปิดประตูไงมันก็เลือกได้แต่แบบแม่งบางทีปิดจนแบบกูไม่เข้าไม่ได้
อ๋อ เอาจระเข้ ไม่เท่าไหร่จระเข้
โอ้ย
ไอ้พวก skin เป็นไงไอ้พวกมี skin นะ
<laughs> ทำไมเรา
ตกรอบ
ฝังใจกับการไม่มี skin
เออพวกเราคนจนไง
<laughs> อิจฉาอิจฉา เยโดมี skin Assassin's Creed ด้วยเว้ยเยโดเท่จัง มาฮะ บอกเลยนะอันนี้คืออัดคลิปยาวกูบอกเลยกูไอคลิปนี้ที่กูอัดกับมึงอะได้หลายเทปเลยอะ <laughs> ได้หลาย EP อะเออได้หลาย
ใช่เหรอ
EP อะเล่นยาวมากอะเออได้หลาย EP อะ
อ๋อ จัดไปจัดไป
<laughs>
เอ้ยอ้า มาหลัง
อ๋อโดดเฉยๆ
นี่อะไรวะเนี่ย
สบายเทคนิคคือเออเทคนิคคือเดินแบบวิ่งวิ่งตามไอ้นี่
ใช่เหรอ
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
วิ่งตามมาใช่ไหม
วิ่งวิ่งตามไอ้นี่มันจะได้ไม่ต้องกระโดดไงไม่ต้องกระโดดเยอะ รอมันแบบไอ้นี่ไวๆก่อนเนี่ยวิ่งตามไป
อ๋อ วิ่งตามมาเลยใช่ป่ะ
เออวิ่งตามมาเนี่ยเราก็จะไม่ต้องกระโดด
เฮ้ยกูตามมึงเลยอะ ตามมึงเลยฮะ
ตามไปเลยฮะตามไปเลยฮะ
อาทิตย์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 หยอกหยอกหยอก
อย่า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 ฆ่ากันเองหนู
อุ้ยเชี่ยเชี่ย
มาแล้วมันเริ่มแรงแล้วนะเต็มตัวกระโดดเลยเนี่ย
มันจะมี มันจะมีอะไรปะ มีกระโดดด้วยเหรอ
เอ้ยมีกระโดดด้วยนี่ไงไอตัวเขียวข้างหลังเนี่ย ฮึบนี่ไงกระโดดเออ
อุ้ยเชี่ยไอสัตว์กูโดดรอดได้ไงวะ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ไม่ บอกเลยไม่กลัวด่านไหนเท่าไอ้ด่านพื้นจริงๆยากกว่านั้นอีก
โอ้ยโอ้ย
เรียบร้อย อู้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไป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 เอ้ยเรียบร้อย
เฮ้ยโอ้ยกูตายเหี้ย
โอเค
กูตาย
สบาย
เฮ้ยอันนี้เราเหลืออีกกี่ด่านวะ
<laughs> ต้องดูคนก่อนเหลือกี่คนนะ
หายไปห้าป่ะ
อ่ะงั้นก็ final
นี่ final แล้วเหรอ
งั้น final แล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราเข้ารอบชิงตลอดเลยนะแต่ไม่เคยได้เลยนะมงเนี่ย
มันต้องถ้วย ไม่มามงเลย มีแต่รอบชิงแต่ไม่มีมงเขาเรียกว่าราชาไร้มงกุฎ
เออ ไอ้โคตรเท่
เฮ้ย
โอ้โห
เอาเลย
ด่านสตินเออ
อ่า
โอ้โหอย่างยาก
เราต้องเน้นแบบต้องเน้นแบบค่อยๆไปทีละปุ่มเว้ยกูว่า
เออ ค่อยๆเดินค่อยๆเดินอ่ะ
อืม
ใครรีบเดินนี่หล่นลงไปก่อนแต่มันก็บางคนมันแบบเขาพยายามลงไปแบบให้มันให้คนในบนๆอ่ะมันหล่นไปก่อนไง
ไม่
เขาไป
อ๋อเหรอ
รีบลงไปข้างล่างแล้วแบบเอาให้ผนังมันโหว่ไปเลยไง
อ๋อเออว่ะ
แล้วเออแล้วแต่เทคนิคแต่เนี่ยแม่งมีชอบมีคนมาเดินอย่างเงี้ยแม่งเลย
ว่าเดินใกล้กูหาไม่มึงเหรอวะเออเรียบร้อยไปม่วงแล้วเนี่ย
ยังยังยัง ยังได้อยู่อย่าให้โหว่เยอะไอ้หนูอย่าช่วยกันหน่อย เรียบร้อยกูหล่นแล้ว อ้าว
ตกแล้วเหรอ
ชิบหายเหลืออยู่ส้มเลย
กูส้มเหมือนกัน
เลาะขอบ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 
แล้วเข้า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 
เลาะขอบ ชิบหายเหลือม่วงแล้วชี้ อะไรอะไรนะ ไม่นะไม่นะอย่าเพิ่ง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 ไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ช้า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 อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ อันนี้บอกตัวเองนะไม่ได้บอกใคร
เฮ้ยกูไม่ไหวแล้วตอนนั้น
อ้า อย่าเดินตามดิวะอ้าเรียบร้อยกูเฮ้ยรอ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 
เชื่อมันยังไม่มีใครโดน eliminate เลยตอนนั้น
ยังเลยหนู อะไรคือยังไงคือยังไงนี่คือยังไงเรียบร้อยกูตาย
เฮ้ยมันยังไม่มีใครตายเลยวะไอ้เหี้ยเอามีคนตายแล้วเหรอ
กูตายแล้วเรียบร้อยเฮ้ยยังเหลือมึงได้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  โอ้ยเก่งว่ะเก่งเก่ง
ไอ้เหี้ย
ได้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 เอาเลยเอาเรื่อยๆ เรียบร้อยใช่ปะมึงดิมึงดิ
ได้ได้กูได้
มึงดิเออเหี้ยได้เฉย พาเพื่อนไปถึงฝั่งฝันแล้ว
เฮ้ยเหี้ยเอ้ยเอา
เรียบร้อย
เข้ามาดิ
แม่งเอ้ยจังหวะสุดท้ายแม่งไอ้ใครทำพื้นโหว่วะไอ้สัสแล้วแบบ
เฮ้ยมาว่ะ
ล่วงไปเลย
ตึงอยู่นะ
โชว์เลยทีนี้โชว์ได้โชว์ได้เขาชนะแล้ว
เฮ้ยกูก็เก่งกันนะเนี่ย
เอ้ย เยเดอ ยังเก่งครับผมนี่
ตอนนั้นเป็นราชาไร้มงกุฎอยู่นะแต่เมคามีแล้วนะมงกุฎอ่ะ
โอ้ ย
เฮ้ยหยอกหยอก
เดี๋ยวต้นน้ำตามไปเราแป๊บ
เขาเรียกว่ามงกุฎใช้ด้วยกัน
เออ
เออมงกุฎต้องมี ราชาราชินีไงเอามีราชินีกูละ
อ่ะ เดี๋ยวแม่ราชินีเป็นแฟนมึงไหมอ่ะ
เอาไม่ใช่ เฮ้ยมาเป็นแฟนกูซะเฮ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวไม่ใช่สิ ชื่ออะไรนะกูลืมชื่อเขาแล้ว
มาเกมไหม เฮ้ยราชินีเฮ้ยราชินีอะไรเนี่ยนี่คุณเล่นเร็วผมปะเนี่ย
เอ้ย
แปลกๆนะ
อ่ะไปเดี๋ยวปิดคลิปก่อนเดี๋ยวได้เล่นกันส่วนตัวก็ได้ไม่เป็นไร
อ่ะได้
โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับกดฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแล้วสองคนไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
เฮ้ย ถ้าไม่แชร์ขอให้
เดี๋ยว
ขอให้
ขอให้
ขอให้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแต่ถ้าแชร์ขอให้สุขภาพดีขึ้นนะครับขอให้แบบ
เดี๋ยว เออ ยีบ๊ายบาย
เป็นสุดยอดครับบ๊ายบายครับทุกคน